ของคุณต้านักบินครับให้ชื่อเรื่องค่ำคืนนี้ว่าสาวกระโปรงแดงเราจะไปพูดคุยกับคุณต้านักบินกันครับ สวัสดีครับพี่ต้าครับ
ครับสวัสดีครับตั้ม
โอเคเรามาพูดถึงในเรื่องของเรื่องราวที่คุณต้าให้ข้อมูลเอาไว้กับค่ำคืนนี้ครับที่บอกว่าเป็นประสบการณ์ของเด็กวัดคนหนึ่ง เหตุการณ์เกิดขึ้นที่วัดป่าในจังหวัดชัยภูมิผ่านมาแล้วด้วยกัน20 ปี ชื่อ สาวกระโปรงแดงพี่ต้าครับเล่าให้พวกเราฟังหน่อยครับว่าสาวกระโปรงแดงที่ว่าเนี่ยเป็นใครครับ
ครับ อันนี้ผมต้องเกริ่นก่อนนะว่าณปัจจุบันเนี้ยที่ผมอยู่เนี่ย กับจุดที่เกิดเหตุเนี่ยมันห่างกันแค่ประมาณไม่เกิน150 เมตรนะ
หุยใกล้มากเลยนะ
ณตอนนี้นะครับณเวลาเนี้ย
อืม
เพราะว่า วัดเนี้ยกับหมู่บ้านเนี่ย มันจะอยู่ห่างไกลกัน
อืม
มันเป็นวัดประจำหมู่บ้านนะครับแต่มันเป็นวัดที่อยู่ในเขตป่าเงี้ย
ครับ
เขตนาเขาเรียกว่าเขตป่าวัดป่า
อืม
ทีเนี้ยผมมีโอกาสที่คือช่วงที่ผมไม่ได้บินเนี่ยผมก็กลับมาอยู่แต่บ้านที่ต่างจังหวัดนะ ก็มีนานๆจะเข้ากรุงเทพทีอะไรเงี้ย
ครับ
กลับมาก็จะเจอพวกเราก็มีโอกาสได้ไปทำบุญวัดวัดนี้แหละเพราะมันเป็นวัดในหมู่บ้านของแม่ผมอะ
อืม
ผมก็มีโอกาสได้ไปทำบุญอะไรเงี้ยก็เจอ คนเฒ่าคนแก่อะไรเงี้ยแล้วก็ พวกเด็กวัดพวกอะไรที่เขาก็รู้จำเราได้รู้จักเราอะไรเงี้ยเพราะว่า
อ่า
ตั้มลองนึกนะว่าพวกถ้าคนบ้านนอกอะ ถ้าพวกคนแก่เนี้ยถ้าเขาเจอเราเนี้ย เขาก็จะถามกันว่าเฮ้ยไอ้นี่คนนี้ลูกใคร
เออเออเออใช่
หลานใครอะไรเงี้ยใช่ไหมพี่
ถูก
ทีนี้เขาก็ไล่เรียงไปเขาก็ผมก็บอกไว้ว่าผมลูกคนนี้นะอะไรเงี้ยเขาจำได้
อืม
แล้วเขาบอกว่าแล้วนอนไหนนั่น นอนบ้านข้างนอกในหมู่บ้านคือคำว่า บ้านข้างนอกเนี่ยหมายถึงว่าบ้านในหมู่บ้านนะพี่คือติดถนนใหญ่
อ่า
กับผม กับบ้านที่คือบ้านที่นาก็คือ เราจะมีนาอีกที่หนึ่งก็คือสร้างบ้านไว้ที่หนึ่งมีอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งที่ผมอยู่นี่แหละคือที่บ้านที่นานะตอนเนี้ย
ครับ
ผมก็เขาว่า นาหลังวัดใช่ไหม
อืม
บอกใช่ครับอะไรเงี้ยเขาบอกแล้วอยู่ใครอยู่คนเดียวเขาบอกไม่กลัวเหรอ ผมว่าเอ๊ะกลัวอะไร
เออ
มีอะไร
เอาแล้ว
ผมก็บอกผมก็เลยถามเด็กวัดนะอะไรเงี้ยแต่คนแก่เขาไม่ได้บอกหรอก ผมก็เลยถามเด็กวัด ผมก็เล่าให้ฟัง
อืม
ว่า เนี่ยพี่รู้ไหมว่ามันมีตำนานนะ
ครับ
ตำนานเรื่องอะไรวะผมก็ถามเงี้ยคืออาจจะมีคำไม่สุภาพนะพี่ตั้มนะ
ก็ถามกันเองอ่ะเออเรื่องอะไรวะ
ว่า ผมก็เลยถามบอกว่าเรื่องอะไรวะ
เออ
น้องบอก พี่เคยได้ยินเรื่องสาวกระโปรงแดงไหม
สาวกระโปรงแดงอืม
ผมบอกไม่เคยนะ มันเป็นไงไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยดิ
อืม
คืออันเนี้ยผมจะเล่าจะบอกก่อนว่า มันอาจจะไม่ยาวมากก็คือมันจะเป็นประสบการณ์ของคนที่เจอในวัดแต่ละคนอะไรเงี้ย
อือฮึ
เดี๋ยวผมจะส่งรูปนะที่เกิดเหตุหลังจาก จบที่ผมเล่าไปเนี่ยเดี๋ยวส่งไปใน
อืม
inbox ให้แล้วที่เผยแพร่ได้เลย
ครับ
มันเป็นอย่างนี้เด็กวัดเล่าให้ฟังก่อนมันเป็นประสบการณ์ของเด็กวัด เด็กวัดบอกว่าช่วงวันตี 4เนี่ย พวกพระในวัดป่าเนี่ยเขาจะลุกมาแล้วใช่ไหมพี่
อืม
ลุกมาแบบทำกิจของสงฆ์อะไรเงี้ย เพื่อเตรียมบิณฑบาต แล้วพี่ตั้มลองนึกนะว่าวัดป่าเนี่ย ต้นไม้จะเต็มมากเลยเหมือนวัดอยู่ในป่าพี่เข้าใจป่ะ
อือฮึ
แล้วมันจะมีโบสถ์อยู่หลังหนึ่ง
ครับ
ซึ่งโบสถ์หลังเนี้ยลองนึกสภาพนะเพื่อนๆนะครับเรานึกภาพตามหน่อยว่า มีโบสถ์ตั้งอยู่ตรงท่ามกลาง ต้นไม้ล้อมรอบ
อือฮึ
ถ้าเรามองผิวเผินเนี่ยเราเหมือนกับจะไม่ค่อยเห็นโบสถ์อ่ะ
อืม
เด็กวัดก็จังหวะที่ว่าลุกมาก็เหมือนกัน งวงเงียงวงเงีย ก็ลุกมาเพื่อจะเข้าน้ำเดินเดินออกมาเข้าน้ำข้างหลังซึ่งอยู่ใกล้กับโบสถ์อ่ะ
ครับ เออ
มันปรากฏว่า เดินเดินเดินมาเนี่ย มันเหมือนกับพี่ตั้มคือนึกเสียงนึกถึงว่าเวลาเราเดินเนี่ย เหยียบกับเวลาเดินปุ๊บเนี่ยมันเหยียบใบไม้พวกใบไม้พวกอะไรที่มันร่วงหล่นอ่ะ
ใบไม้แห้งอือฮึ ครับ
คือพอมันก้าวปุ๊บ พอมันก้าวแล้วมันได้ยินว่าเหมือนมีคนก้าวเดินตามข้างหลังมันมาพี่
อุ้ยเหรอเออโอ้โอ้ นึกออก
พอมันหยุดก้าวมันก็มีเสียงคนก้าวตาม
เออ คือทำให้รู้ว่าไม่ได้มาคนเดียวอืม
พ อมันวิ่ง แต่มันยังไม่หันหลังไปมองแล้วพอมันวิ่ง เสียงเนี่ยก็วิ่งตามมันพี่
ตับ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 อืม
ใช่ ก็วิ่งวิ่งจนไปถึงห้องน้ำพี่ ก่อนที่มัน พี่ตั้มคือคนเราจะเข้าประตูน้ำจะเข้าน้ำเนี่ย
อืม
พอตอนเปิดประตูมันต้องหันหลังหาข้างนอกประตูใช่ไหม
เออ
เพื่อจะปิดประตู
ถูก
จังหวะมันหันหลังเพื่อจะปิดประตูเนี่ยนะพี่
อืม
มันหันไปปุ๊บ มันร้องกรี๊ดเลยพี่
ทำไมอ่ะเจออะไร
มันเจอผู้หญิงกระโปรงแดงอ่ะยืนคอเอียงอ่ะเหมือนคอหักอ่ะ
โอ้ย
อยู่หน้าประตูห้องน้ำหน้าต่อหน้ามันเลยพี่
ระยะตาต่อตากำลังจะหันหลังไปปิดประตูเนี่ยนะเห็น
เอื้อมมือเดียวพี่
เอื้อมมือเดียวสาวชุดแดงคอตกตามองอยู่เนี่ยอ๋อ
มันก็เลยรีบปิดประตูน้ำล็อกพี่แล้วก็ ร้องร้องร้องจน พาลูกวัดอะไรเงี้ย ต้องมาดูอะพี่
อ่า
ปรากฏว่าช็อกพี่เอาส่งโรงพยาบาล
อือหือครับ
นี่คือเรื่องแรกนี่คือจากเด็กวัดนะพี่
จากปากเด็กวัดนะโอเค
นี่จากปากที่สอง คือจากปากของเพื่อนผมเอง
อืม
ซึ่งไอเนี่ย มันเป็นสาวประเภทสอง
ครับ
ที่นามันกับที่นาผมเนี่ยมันติดกันพี่ แต่ของมันน่ะทำเป็นฟาร์มปลาคาร์ฟของผมทำเป็นแบบที่พักผ่อนธรรมดาแต่ของมันน่ะอยู่ตรงกับทางเข้าของวัดนะพี่อีกประตูด้านข้างอ่ะ
อืม อืม ครับ
อีกกระป่า มันบอกว่ามันมีช่วงหนึ่งมันชอบมาพวกวัยรุ่นแถวอีสานอะไรเงี้ยเขาถ้าเวลาจะปาร์ตี้เขาไม่ค่อยปาร์ตี้ที่บ้านนะพี่
อืม
เขาจะมาปาร์ตี้กันตามพวกทุ่งนาอะไรเงี้ยเขาจะสร้างเป็นทุ่งนาเป็นนี่ไว้อ่ะ
เออ
เขาก็ชวนบรรดาพวกในแก๊งเขาอะ มานั่งกินดื่มอะไรกันเงี้ย
อืม
มันมีอยู่คนหนึ่งที่ในบรรดาแก๊งเขาอะหนึ่งในนั้นอะ ประทานโทษนะพี่
ครับ
ทะลึ่งเปิดถึงสาวกระโปรงแดงคนนี้
เออ
เผยว่า เจ๊เจ๊เนี่ยมานั่งเนี่ยทำไมเราไม่กลัวแล้วเราจะกลับไปยังไงเนี่ยไม่กลัวสาวกระโปรงแดงเหรอ
เออก็แหย่เล่นกันในกลุ่มอ่ะอืม
คือ ใช่ใช่ คือเมาคือเกือบได้ที่อ่ะพี่เอาง่ายเลยอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่
อืม
<coughs> คือว่า พอเอ่ยมาคำนี้พี่ มันมีกระเทยอีกคนนึงอ่ะ นั่งคล่อมมอไซค์อยู่อ่ะพี่ตั้งเข้าใจป่ะ
อ่าฮะ
คือมอไซค์ตั้งกับตั้งคู่แล้วนั่งคล่อมมอไซค์อยู่อ่ะ
ครับ
มันก็นั่งมือนึงนั่งถือแก้วเบียร์แล้วก็เอามือค้ำกับไอ้หน้าปัดมอไซค์ไว้อ่ะ
อ๋อนึกออกเลยอือฮึ
แล้วฝั่งตรงข้ามก็เป็นกระเทยอีกคนนึงอ่ะนั่งอยู่
อือฮึ
กระเทยฝั่งตรงข้ามที่นั่งฝั่งตรงข้ามมอไซค์พี่ อยู่เอามือชี้ไปที่มอไซค์แล้วก็เงือบหงายหลังไปเลยพี่เป็นลม
หมายถึงว่าคนที่นั่งอยู่ในกลุ่มเนี่ยชี้มือมาที่ผู้ น้องน้องคนนี้ที่นั่งคล่อมมอเตอร์ไซค์อยู่ พอชี้มาเสร็จปุ๊บไอ้คนที่อยู่ในกลุ่มนั้นหงายหลังไปเลย
ใช่พี่ ใช่
เอ้ยแสดงว่าต้องเห็นอะไรแล้วสิอย่างเงี้ย
ไม่ทันได้เห็นอะไรคือเห็นแล้วพี่แล้วเป็นลมไปแล้ว
เออ
หลังจากเป็นลมปุ๊บ อยู่ๆมีเสียงว่า พวกเธอ จำเราได้ไหมรู้จักเราไหม
เออ
พอสิ้นเสียงคำเนี้ยพี่ โอ้โหแล้วขนลุก ในกลุ่มทั้งกลุ่มหันไปที่มอไซค์พี่ ปรากฏว่าต่างฝ่ายต่างร้องกรี๊ดกร๊าดโวยวายวิ่งกระเจิงกันเลยพี่
เอาแล้วเอาแล้วเออ
สาวกระโปรงแดงนั่งเอามือโอบคล้องโอบเอวของกระเทยคนนั่งคล่อมมอไซค์อยู่อะ
เหรอโอ้ย
แล้วก็โผล่หน้าเอาหน้าซบตรงไหล่อะพี่
อืมนึกภาพออก
แล้วก็ยิ้มปากกว้างปากฉีกอะพี่
โอ้ย อืมอืมอืม
แล้วส่วนกระเทยคนที่คล่อมมอไซค์อะ คือเขาไม่เห็นไงพี่เข้าใจว่าคนอื่นเขาเห็นหมดมีเนี่ยเดียวที่มันไม่เห็นไง
เออ ครับ
มันก็เลย เห็นพวกโวยวายที่ก้ากันอะไรเงี้ยมันก็วิ่งตามเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็วิ่งต่างคนต่างวิ่งวิ่งเข้าไปในวัดมั่งไปอะไรมั่งโอ้โหสุดท้ายโน่นพี่ ไปอยู่หน้าพระประธานเต็มเลย
อ่าวงแตกพูดง่ายๆอ่ะเออไอ้นี่ก็ไม่รู้ว่า
วงแตกพี่
ชี้อะไรกันนักหนาไม่เห็นอะไรเลยแต่เขาวิ่งอ่ะกูวิ่งด้วยอ๋อ
ใช่ใช่
อืมนึกก็
แล้วก็เรื่องจากปากสุดท้ายครับพี่
ครับ
มันเป็นคือเดี๋ยวผมในรูปเดี๋ยวพี่ตั้มดูในรูปนะ คือข้างวัดเนี่ยมันจะเป็นถนนแล้วคือมันจะเป็นถนนที่ว่าเข้าไปทำไร่ทำนาของคนอะไรพวกเนี้ย เขาเรียกว่าถนนทางเข้าอุทยานศึกษาประวัติศาสตร์
อืมอืม
มันมีชาวนาอยู่สองคนที่ผัวเมีย
ครับ
เขาจะต้องไปนอนนาไปเฝ้าเครื่องสูบน้ำมันก็ต้องผ่านนี่แหละพี่ผ่าน รั้ววัดนี่แหละคือรั้ววัดก็เป็นแค่เสาปูนแล้วก็มีเป็นลวดหนาม แค่นั้นเองมันไม่ได้เป็นกำแพงวัดแบบ ในเมืองอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเขาก็ขี่เข้ามา ปรากฏว่าพี่คือชาวบ้านเนี่ยคือมันจะมืดมากชาวบ้านก็จะมีไฟ นอกจากไฟมอเตอร์ไซค์แล้วจะมีไฟที่ว่าคาดหัวพี่ตั้ม
อืมไฟส่องกบอ่ะ
ไฟส่องกบอ่ะใช่
อืม
ก็แบบว่าไอ้ไฟส่องกบเนี่ยแวบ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 ส่องเข้าไปเนี่ยตามข้างทางเนี่ย เขาปรากฏว่าพี่ เห็นผู้หญิงกระโปรงแดงผัวตัวผัวเป็นคนขี่นะ
อืม
เห็นสาวกระโปรงแดงเดินอยู่ในวัดแล้ว
โอ้ย
แต่เขาไม่ทักอะไรนะพี่
ครับ
พอเขาขี่ไปเรื่อยๆกำลังจะพ้นเขตโบสถ์อะพี่
อืม
ปรากฏว่า เมียเอามือที่กักที่เกาะไหล่ผัวไว้อะ เริ่มจิกไหล่แน่นเลยพี่
อืม
แล้วบอกพ่อพ่อพ่อ ไปรีบบิดเลยบิดเลยคือภาษาอีสานคือเหมือนฟ้าวอะไรเงี้ยเร็วๆอะไรเงี้ย
อืม อ่า
ไปเลยไปเลยไปเลย
กระจายกระจายเว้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 ยอืม
เขา แต่เขาไม่ได้พูดดังเลย
อืม
ผัวทำไมต้องมาจิกไหล่อะไรเจ็บอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกลองส่องกระจกดูข้างหลังสิ
อืม
ผัวก็ส่องดูพี่ตั้ม ลองนึกนะว่า ผู้หญิงกระโปรงแดงอ่ะ เอามือสองมือซ้ายขวาเนี่ย จับไอ้ตรงท้ายรถอ่ะไอ้ตรงเหล็กท้ายรถอ่ะ
เออเออเออ
แล้วพยายามดึงลากรถไว้อ่ะพี่ตั้ม
อุ้ยเหมือนลังไม่ให้ไป
เหมือนรั้งไม่ให้ไปพี่
เออ
จนเมียแบบหลับตาปีแล้วพูดโอ้ยอย่าทำอะไรเลยเดี๋ยวทำบุญไปให้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาก็ไม่ปล่อย
ครับ
จนสุดท้ายพอเลยเขตวัดอ่ะ ก็อยู่ๆรถก็เหมือนเบาขึ้น
อืม
พอผัวหันไปดูส่องกระจกดูก็ปรากฏว่าไม่มีอะไรแล้วหายไปแล้ว
อืมก็เข้าเขตวัดแล้วเขาคงแบบไปแล้วมั้งช่วงนั้นน่ะอืม
ใช่ เนี่ยมันก็คือจากปากที่ผม ได้เราได้ยินได้ฟังมาจากคนแก่หรือคน ในบริเวณวัดอะไรเงี้ยพี่
ครับ อือหืออือหือ
เรื่องก็มีประมาณนี้
อืม
ส่วนประวัติเนี่ย เขาก็ว่าเป็นคน จากทางไหนมาไม่รู้แล้วมาเสียอย่างเงี้ยแล้ว ตอนเสียเนี่ยเขาใส่ กระโปรงแดงหรือชุดแดงอะไรนี่แหละ
อ่า
แต่ผมพยายามจะถามหลวงพ่ออยู่ว่า อัฐิอะไรเงี้ยอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยผมก็ไม่แน่ใจ
อืม ครับ
ผมก็แต่นี้ผมก็เลยได้ถ่ายแต่จุดเกิดเหตุมาอะไรเงี้ยบริเวณเกิดเหตุมา2-3 รูป
อืม
เดี๋ยวส่งเข้า inbox ให้ดูหลังจากวางสายไปเนี่ยครับ
ได้ครับเดี๋ยวผมจะได้ พิจารณาเดี๋ยวดูก่อนแล้วกันนะฮะว่ารูปว่ามันเป็นยังไงบ้างเหมือนกันแต่ว่าภาพที่ถ่ายเนี่ยเป็นยังไงฮะ
เพราะ
ถ่ายติดอะไรมา
ผมถ่ายตอนเย็นๆนะ
อืม
เพราะว่าตอนคืนมันถ่ายไม่สามารถถ่ายได้พี่
อืมอืม
เพราะว่ามันมืดมากอ่ะ
ครับ
มันถ่ายบริเวณถนนที่เกิดเหตุแล้วก็จุดเกิดเหตุ แล้วตรงป่าในข้างโบสถ์อะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็นตรงจุดเกิดเหตุอ่ะ
อืม
ตามที่เขาชี้นะฮะตามที่เด็กวัดชี้นะ
ครับ อ๋ออ๋อ อ๋อ
ประมาณนั้นที่3 รูปเนี่ย
โอ้ยเหรอแล้วทีนี้เรื่องราวเนี่ยก็พอจะทราบแล้วว่าคุณต้าบอกมาประมาณหนึ่งว่าเขาเป็นคนต่างถิ่นที่อาจจะมาเสียชีวิตที่นี่แล้วจากการเสียชีวิตจากที่ผมคาดเดาอะนะฮะถ้าวิญญาณเขาเฮี้ยนขนาดนี้เขาน่าจะตายแบบผิดธรรมชาติหรือที่คนไทยเรียกกันว่าตายโหงนั่นแหละได้มีการไปสอบถามเพิ่มเติมไหมว่าสาวชุดแดงเนี่ยอยู่
ครับ
มานานหรือยังแล้วมาได้ยังไงเกิดจากอุบัติเหตุอะไรเคยมีไปถามเพิ่มเติมไหมครับ
เป็นอย่างนี้พี่ ก็เป็นคนต่างถิ่นเนี่ยแล้วมาดูดนตรี
อืมอืม
การแสดงดนตรีอ่ะมือไพ่สายเรียกหมอลำมาเนาะ
อืม
แล้วก็ขากลับเนี่ย เห็นเขาว่าอะไรโดนลากไปฉุดข่มขืนแล้วฆ่าหรือไงเนี่ยนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ
โอ้ ย ครับครับครับ
อันนี้คือจากปากคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านเขาพูดนะ
อืมอืม
น่าจะเป็นอย่างนั้นพี่
อืมนี่ที่จากจังหวัดชัยภูมินะอ๋อ
ครับ
ครับเออใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่ชัยภูมินี่ <laughs> เมื่อกี้ขึ้นผิดข้อมูลนิดหน่อยนะฮะนี่ที่จังหวัดอ๋อชัยภูมิถูกแล้วถูกแล้ว ใช่ไหมครับที่ไปเจอมาโอ้ยน่ากลัวเหมือนกันเอาเอาแล้วยังไงครับเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยมีคนพบเจออีกไหมฮะได้ยินได้ฟังตามข่าวอีกไหม
ครับ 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 มันผมก็ยังไม่ได้ค่อยได้ตามข่าวพี่ก็คืออันนี้คือเราฟังเน้นจาก
อืม
คนที่เราเชื่อถือได้อะพี่
เออแล้วเห็นบอกว่าอยู่ใกล้กับสถานที่ที่คุณไปทำอะไรมาใกล้ๆด้วย150 เมตรเองเนี่ยไม่ไกลเลยนะ
ก็เนี่ยคือที่นาผมเนี่ยบ้านที่ผมพักตากอากาศเนี่ยคือที่นาผมด้วยเนี่ย
อ่า
ก็อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยก็คืออยู่หลังวัดเนี่ย
โอ้โห แล้วตอนนี้คุณต้าอยู่กับใครครับเนี่ย
คนเดียวครับ
ต้าไม่กลัวอยู่คนเดียวแล้วมาเล่าเรื่องอย่างนี้เนี่ย
มันชินแล้วพี่ตั้ม
ใช้คำว่าชินแล้วเนี่ยนะ
คือเรา คือเราไม่มีอะไรพี่ตั้มคือเราถือว่าเราเล่าเพื่อเป็นวิทยาทานนะพี่
เออ อืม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  แหม่
คือเราเล่าเพื่อเอาอยากให้เพื่อนๆฟังเพื่อความบันเทิงมากดีกว่า
ครับ ฮะ
ครับผม
โอ้โอ้ก็น่ากลัวเหมือนกันนะทางด้านของสาวกระโปรงแดงที่บอกเนี่ยนะฮะ อ่าระหว่างครับยังไงเอ่ย
ก็ในรูปแบบเดี๋ยวมันจะมีรูปถนนน่ะมันเป็นถนนที่ผ่านจากวัดเนี่ยแล้วผ่านเข้ามาหานาผมนี่แหละ
เออ
แต่เดี๋ยวไปตั้มเห็นแล้วจะบอกโอ้โหได้อยู่ได้ไงอะไรอย่างเงี้ย
ก็นั่นน่ะดีแล้วได้อยู่คนเดียวด้วยนะเมื่อวานก็วันพระมาถ้าผมจำไม่ผิดวันเสาร์วันโกนมั้งวันอาทิตย์วันพระนี่เพิ่งหลุดวันพระมาโอ้โหอยู่ไม่ไหวนะแล้วระหว่างที่ผมฟังเรื่องของคุณต้าที่คุณต้าเล่าให้ฟังเนี่ย มันมีความรู้สึกเสียงเหมือนแบบ เสียงคล้ายๆเหมือนฝนตกก็ป่ะฮะหรือว่าเสียงลมเสียงอะไรทำงานทักอย่าง
ไม่มีนะพี่
ไม่มีใช่ไหมมันจะเหมือนแบบซาซาซาผมก็นึกว่าฝั่งของคุณต้าฝนตกอ๋อไม่มีอาจจะเป็นเสียงลมน่าจะเป็นเสียงในห้องส่งมันสะท้อนมาไม่เป็นไรนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวสั้นๆที่ให้ชื่อว่าสาวกระโปรงแดงนะฮะที่ไปได้ยินได้ฟังมาแล้วก็น่ากลัวเหมือนกันกับสิ่งที่เด็กวัดเนี่ยได้เจอสาวกระโปรงแดงในระยะประชิดเลยเอานะฮะเห็นบอกว่าวันนี้คุณต้าไม่สบาย2คนแล้วนะ
ต่อไม่ครับ ครับ
<laughs> ต้องยังไงต้องฝากคุณต้ารักษาสุขภาพด้วยดูแลตัวเองด้วยตอนนี้ก็น่าจะพักผ่อนอยู่นะครับถ้ายังไม่หลับเนี่ยนะครับก็อยู่เป็นเพื่อนกันก่อนแต่ถ้าไม่ไหวจริงๆทานยาพักก่อนนะต้านะ
ครับผมก็ทานยาเรียบร้อยครับพี่ตั้ม
เป็นห่วง ครับได้ครับผมเลี้ยง
เดี๋ยวครั้งหน้าสัญญาครับพี่ว่าเรายังมีครั้งเรื่องเครื่องบินสองเรื่องเนาะ
เครื่องบิน ได้ดิมาผมไม่ได้ชอบฟังเรื่องเครื่องบินอยู่แล้วอะไรที่มันอยู่บนอากาศยานเนี่ยยินดีผมชอบมากนะฮะเราติดค้างไว้นะต้านะ
พี่ว่าพี่ตั้มพี่จะบอกพี่ตั้มว่ามันมีสองเรื่องสุดท้ายอ่ะพี่
เออได้เลย
เออ
เอาไว้แบบสบายดีแล้วก็เมื่อไหร่พร้อมโทรมาเล่าได้เลยเดี๋ยววันพุธอีกวันหนึ่งผมจะมาถ้าไม่แน่อาจจะได้เจอกันนะครับ
ได้ครับ
โอเค
ครับ
ยังไงดูแลสุขภาพด้วยนะต้านะ
ครับพี่ตั้ม
ครับสวัสดีครับ
ครับผม